ไม่มีกุ้งหมึกไม่เป็นไรครับ มีหมูมีไข่ ผักนิดหน่อย กับน้ำจิ้มสุกี้ที่เราชอบ ก็อร่อยได้ง่ายๆแล้วครับ ใครที่เคยผัดแล้วไม่โอ ดูคลิปนี้จบ ลองไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกิน ชวนเพื่อนๆมาทำสุกี้แห้ง จะมีขั้นตอนการผัดยังไง ใส่อะไรก่อนหลัง ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมของสุกี้แห้งนะครับ ก็จะมีผักกาดขาวครับ ผักบุ้ง เนื้อหมูครับ ในส่วนหมูนะครับ ถ้าเราหมักก่อนนะครับ จะทำให้หมูนุ่มนะครับ เดี๋ยวสูตรหมูหมักผมจะใส่ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับ กุ้งสดครับ กุ้งก็ตามชอบเลยนะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับ วุ้นเส้นครับ ไข่ไก่ ขึ้นฉ่าย น้ำจิ้มสุกี้ครับ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย กระเทียมสับครับ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันพืชครับ กระเทียมสับครับ เจียวกระเทียมให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับ แต่ไม่ต้องให้เหลืองมากนะครับ ตามด้วยหมูหมักครับ หมูถ้าเรานำไปหมักก่อนนี้มันจะนุ่มนะครับ จะมีความนุ่มนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบหมูหมักก็หมูสดๆเลยก็ได้ครับ แต่อย่าผัดนานนะครับ ผัดนานมันจะเหนียวนะครับ หมูผัดให้สุกพอดีนะครับ ใช้ไฟกลางๆค่อนไปแรงหน่อยนะครับ พอหมูสุกก็ใส่กุ้งเลยครับ ถ้ามีปลาหมึกก็ใส่ปลาหมึกก่อนนะครับ กุ้งทีหลังนะครับ กุ้งสุกง่ายนะครับ ซีอิ๊วขาวตามเลยครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายครับ ใครชอบผักนิ่มๆก็จะใส่ผักก่อนปรุงก็ได้นะครับ แต่ผมชอบผักแบบกรอบหน่อยนะครับ ตามด้วยน้ำจิ้มสุกี้ครับ ยี่ห้อไหนเจ้าไหนก็ตามชอบเลยครับ ไฟในกลางค่อนไปแรงนะครับ ผักกาดขาวครับ ผัดผักกาดขาวก่อนเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยผักบุ้งครับ ก็ไข่ไก่ครับ ก็รอให้ไข่มันเซ็ตตัวนิดหนึ่งนะครับ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวนะครับเราก็ใส่วุ้นเส้นลงตรงไข่นี่นะครับ วุ้นเส้นก็จะได้เคลือบไข่ด้วยนะครับ ไข่จะได้เคลือบวุ้นเส้นนะครับไม่ใช่วุ้นเส้นเคลือบไข่ครับ ครับ ทีนี้ก็กลับอันนี้มาครับ มันจะมีน้ำจากผักนะครับเราไม่ต้องเติมน้ำเลยนะครับ วุ้นเส้นก็เราแช่น้ำแล้วนะครับแป๊บเดียวมันก็สุกนะครับ ไม่ต้องใช้เวลานานครับ ปิดท้ายที่ขึ้นช่ายเลยครับ ผัดต่ออีกแป๊บเดียวครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ สุกี้แห้งครับ ได้สองสามคนทานครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ สุกี้แห้งครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหอมน่าทานมากครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ